สวัสดีค่ะ ข่าว WG Cable ลพบุรีค่ะ รายงานข่าวประจำวันเสาร์ที่ 8 มกราคม พุทธศักราช 2506 ค่ะ วันเด็กแห่งชาติพอดีเลยค่ะ นี่ข่าวรายละเอียดของความน่าสนใจนะคะ ทั้งเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีและอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นของผู้สูงวัยในเรื่องของอุบัติเหตุรถชนกัน สักครู่กลับมาติดตามค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเข้าสู่การรายงานข่าวแรกค่ะ จังหวัดลพบุรีเปิดโครงการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 8 มกราคม 2565โดยเมื่อวันที่ 7 มกราคม 2565 เวลา 10:30 น.ที่บริเวณห้องโถงชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดลพบุรี นายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานเปิดกรวยดอกไม้ธูปเทียนแพ ถวายเบื้องหน้าพระรูป สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ลงนามถวายพระพร พร้อมกล่าวเปิดโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 8 มกราคม 2565 และประกอบพิธีเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ โดยนำผ้าลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี ซึ่งเป็นฝีมือการทอผ้าของกลุ่มทอผ้าในจังหวัดลพบุรี นำมาจัดแสดงในนิทรรศการนี้ด้วย โดยมีนางวัชราภรณ์รุ่งสาครนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการและผู้ประกอบการกลุ่มทอผ้าเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ ด้วยวันที่ 8 มกราคม 2565 เป็นวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา พระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถด้านการออกแบบแฟชั่นและเครื่องประดับ โดดเด่นเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติรวมทั้งปฏิบัติพระกรณียกิจในด้านต่างๆ จังหวัดลพบุรีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ที่ทรงมีต่อปวงพระสกนิกร ในการที่จะทรงมุ่งมั่นสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการอนุรักษ์ฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญาหัตถกรรมไทยให้ดำรงอยู่อย่างยั่งยืนสืบไป อีกทั้งทรงพระราชทานแบบลายผ้าชื่อลายผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี แก่พสกนิกรชาวไทยอันเป็นสิ่งที่ประจักษ์ชัดถึงพระปรีชาสามารถในด้านการออกแบบ เกิดความเชื่อมั่นความงดงามของผ้าไทย จะคงอยู่คู่สังคมไทยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีและสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลพบุรีได้บูรณาการร่วมกันจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติเกี่ยวกับพระราชประวัติและพระกรณียกิจของพระองค์ท่าน นอกจากนี้ยังมีการจำหน่ายผ้าไทยของกลุ่มทอผ้าในจังหวัดลพบุรีเพื่อส่งเสริมรายได้และสร้างความสุขให้แก่ประชาชนอีกด้วย
ความเคารพ เรียนเชิญท่านรอง เรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีและรองนายกเหล่ากาชาด เรียนเชิญประธานหัวหน้าส่วนราชการ
ที่ได้มีส่วนร่วมในการจัดหรือดำเนินกิจกรรมผมขอเชิญชวนทุกท่านร่วมเปิดธง
เสร็จแล้วเชิญ ท่านดูเลือกกล้องอะไรครับกล้องไหนก็ส่งสาย
มันจะเป็นทางนู่นทางใต้
ทางใต้ฮะเป็นปะการังและมีรูปเพชร ก็มีของเราจะดัดแปลงมาเป็นผ้าทอ
เป็นการแสดงที่สวยสดงดงามเลยทีเดียวนะครับในชุด
ผู้ชมคะ คราวนี้เรื่องของสถานการณ์โควิดในพื้นที่จังหวัดลพบุรีนะคะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มค่ะ สถานการณ์โควิดในพื้นที่จังหวัดลพบุรีในวันที่ 7 มกราคมที่ผ่านมานะคะมีผู้ติดเชื้อเพิ่ม 61 รายค่ะซึ่งเป็นผู้ที่ติดเชื้อมาจากต่างจังหวัด 8 รายจากในพื้นที่จังหวัดลพบุรี 31 รายและจากพื้นที่ควบคุม 22 ราย ในส่วนของผู้ป่วยรายใหม่ที่รวบรวมแล้วสรุปได้ 19,443 ราย ในพื้นที่จังหวัดลพบุรี และหายป่วย 18,641 ราย สำหรับการเสียชีวิตในลพบุรีนั้นในวันที่ 7 มกราคมไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะ แต่ยอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ 272 ราย ในส่วนของการรณรงค์ป้องกันเพื่อให้เกิดความปลอดภัยก็คือใช้ชีวิตในรูปแบบ New Normal ล้างมือให้บ่อยสวมหน้ากากอนามัยเมื่อออกพ้นชายคาบ้านและตา จมูก ปาก 3 อวัยวะนี้ไม่ล้วงแคะแกะเกานะคะเพื่อให้ห่างไกลจากโควิด -19 สิ่งที่สำคัญที่สุดกระตุ้นภูมิคุ้มกันด้วยการรับวัคซีนค่ะจะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้เกิดความปลอดภัยทั้งตัวคุณเองและบุคคลรอบข้างค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและสำหรับข่าวสุดท้ายในวันนี้นะคะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุของผู้สูงวัยนะคะ ขับขี่รถมาแล้วเกิดการเฉี่ยวชนบาดเจ็บทั้งคู่ค่ะ อุบัติเหตุดังกล่าวนะคะจากภาพของกล้องวงจรปิดบันทึกไว้เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 7 มกราคม 2565 พันตำรวจโทณัฐพล พงษานุวัฒน์พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี ได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์กระบะชนกันและเสียหลักพุ่งเข้าไปชนร้านขายวัสดุก่อสร้างมีสิ่งของได้รับความเสียหายและมีผู้ได้รับบาดเจ็บบนถนนพหลโยธินทางหลวงหมายเลข 1ระหว่างหลักกิโลเมตรที่ 187 ถึง 188 เส้นทางโคกสำโรงลพบุรี ภายในเขตเทศบาลตำบลโคกสำโรง หลังจากรับแจ้งจึงได้ประสานไปยังเจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมกู้ภัยโคกสำโรงสงเคราะห์ เดินทางมาร่วมกันตรวจสอบที่เกิดเหตุและให้ความช่วยเหลือกับผู้บาดเจ็บ ในจุดเกิดเหตุเป็น ร้านขายวัสดุก่อสร้างชื่อทอเจริญโคกสำโรง เลขที่ 18 ตำบลโคกสำโรง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นร้านของนายนครสิริมงคลบุญเกตอายุ 48 ปี ภายในร้านพบรถยนต์กระบะนิสสันสีแดงหมายเลขทะเบียนบใบไม้ต่อเต่า 1656 ลพบุรี ด้านหน้ารถได้รับความเสียหายพุ่งเข้าไปชนคาอยู่หน้าร้านมีสิ่งของวัสดุก่อสร้างได้รับความเสียหาย มีในส่วนของนายมนูญขำอินอายุ 71 ปีเป็นคนขับและมีนางสมคิดขำอินอายุ 70 ปีภรรยานั่งมาด้วยได้รับบาดเจ็บ ใกล้กันยังพบรถยนต์กระบะอิซูซุสีเทาหมายเลขทะเบียนบใบไม้ฉอฉิง 5743 สิงห์บุรี พุ่งชนท่อหน้าร้านด้านหน้าได้รับความเสียหาย และมีท่อและวัสดุก่อสร้างถูกชนแตกเสียหาย ซึ่งมีนายวัชระอำไพรอายุ 72 ปีเป็นคนขับ ได้รับบาดเจ็บที่ใบหน้าและหน้าอกถูกกระแทก จากการสอบถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์ได้เล่าว่า รถยนต์กระบะสีแดงของนายมนูญขำอินที่ขับวิ่งตระเวนรับซื้อของเก่า ได้วิ่งออกมาจากซอยข้างถนนแล้วตีโค้งเลยไปกินเลนขวา เป็นจังหวะเดียวกับที่รถยนต์กระบะของนายวัชระอำไพที่ขับมาจากแยกไฟแดงมุ่งหน้าเข้าตัวอำเภอโคกสำโรง ซึ่งวิ่งมาทางตรงคาดว่าจะมองไม่เห็นเนื่องจากมีรถยนต์จอดอยู่เลนซ้ายอีกหนึ่งคัน จึงพุ่งเข้าชนด้านขวาอย่างแรงทำให้รถทั้งสองคันเสียหลักพุ่งเข้าไปชนสิ่งของวัสดุก่อสร้างและได้รับความเสียหายมีผู้บาดเจ็บดังกล่าว หลังจากที่พนักงานสอบสวนได้บันทึกภาพและเก็บรวบรวมหลักฐานในที่เกิดเหตุแล้ว ก็ได้นำรถทั้งสองคันไปเก็บรักษาไว้ที่สถานีตำรวจภูธรโคกสำโรงก่อนที่จะให้คู่กรณีทั้งรถยนต์และร้านค้าได้เจรจาตกลงค่าเสียหายกันต่อไป
ลงมึงดีหน่อย ปานั่งเลย คุณยายแกเจ็บช่องท้องหรือเปล่านะแกไม่ได้คาดเบลต์อ่ะพี่
ทางฉีกเนี่ยเป็น
เปลี่ยนไหนเปลี่ยนเช็คกล้องวงจรปิดให้พี่ก่อนดิพี่ตำรวจอ่ะ
เฮ้ยรถใหม่เขาน่าจะทำประกันเนาะ น่าจะเป็นมือสอง
ค่ะคุณผู้ชมคะ และสำหรับข่าวของทีมข่าว WG Cable ลพบุรีทุกๆข่าวนะคะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการข่าวทุกท่านค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนในช่วงเวลาของข่าว WG นะคะ สำหรับช่วงเวลาท้ายของเราในวันนี้ค่ะเป็นวันเด็กนะคะ รู้คิดรอบคอบรับผิดชอบต่อสังคมคำขวัญวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2565 ของพณท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะขอให้เด็กมีความสุขนะคะในวันของ ตัวเองแล้วก็เป็นเยาวชนที่ดีของชาติติดตามการร่วมกิจกรรมของงานวันเด็กแห่งชาติกับงานวันเด็กออนไลน์นะคะในหลายๆพื้นที่เสริมสร้างความสุขแล้วก็มีสันทนาการให้เด็กมีอนาคตที่สดใสนะคะแล้วก็เรียนรู้ให้เหมาะสมกับวัยค่ะ สำหรับช่วงเวลาของข่าว WG Cable ลพบุรีหมดเวลาลงแล้วนะคะ คุณ Narongsuk พานังกาบบรรณาธิการข่าวชุติมาเกิดเอี่ยมรายงานข่าวขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ กลับมาพบกันได้ใหม่กับการรายงานข่าวในช่วงต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ